โอเคครับ สวัสดีในช่อง สเจนฟี่ CHANNEL ครับ วันนี้เราจะมาทำ ยำหอยกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ มาหั่นแล้วก็เอาไปต้มนะครับ กับหอยนะครับ เพื่อ ดับกลิ่นคาวนะครับผม เดี๋ยวเรามาหั่นกันนะครับ เราได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต้มกันนะครับ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำครับ รอน้ำเดือดดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมา หั่นหอยกันนะครับ เพราะว่าจะเอาไปต้มนะครับ น้ำที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้คือหอยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราน้ำเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปใส่ ต้มลวกกันนะครับ ระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเรามาหั่นผักเลยนะครับ เราก็จะมาหั่นต้นหอมนะครับ ต่อไปเราจะมาหั่นผักชี ต่อไปเราจะมาหั่นผักชีฝรั่งกับต้องใบตองโอนะครับ ไม่ได้ดูนะครับ เน้นเครื่องเน้นเครื่อง หั่นไว้จะได้ใช้ เดี๋ยวเอาไปล้างกันนะครับ เอาไปล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอนะครับว่าผักมันจะสุก หอยมัน ลวกสุกตัวไหน หลังจากที่ต้ม หอยเสร็จนะครับ ผมจะเอามาน็อกน้ำแข็งอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปทำเครื่องยำกันเลยนะครับ อย่างแรกเราจะใส่นะครับก็คือ พริกก่อน เบื้องต้น เราใส่ตามปริมาณที่เราต้องการนะครับเผ็ดน้อยเผ็ดมาก ต่อไปเราจะเป็นน้ำมะนาวนะครับ บีบสดบีบสดครับน้ำมะนาวนี่บีบสดๆเลยครับ เราก็จะได้น้ำมะนาวครับ ก็จะใส่หมดเลย ไป น้ำปลา ไป น้ำตาลนะครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน เกินไปนะครับเราก็จะใส่ผงชูรสนะครับกะเอานะครับ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากครับ แล้วคนให้เข้ากัน ต่อไปเราก็ชิมดูนะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็อนุญาตใช้มือนะครับเพราะมือล้างแล้ว ผมเอาใส่เลย โอเค ทีนี้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวคั่วนะครับ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เรานะครับ เอาให้เข้ากัน ไปแล้วก็ใส่ผักนะครับเราเตรียมไว้ อีกสิ่งหนึ่งอย่างที่เราลืมใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรา สักครู่นะครับ ต่อไปผมจะเป็นพริกแห้งซอยนะครับ ผมไม่ใช่พริกสด ครับ นะครับเราก็โรยลงไปเลย คนให้เข้ากัน นี่ครับก็เป็นอันเสร็จ ยำหอยแครง ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ยำหอยแครง